จะเป็นยังไงถ้าเรานักเตะซูเปอร์สตาร์กลายเป็นเต้าอ้วงหุ่นหมีน่ารักอ่ะก็จากคอมเมนต์นี้และอีกหลายเมนต์มากๆนะครับผมอยากให้ผมทำนักเตะอ้วงแล้วก็เป็นสายหมีอะไรแบบนี้วันนี้จัดให้ และเรามาดูซิว่าเมื่อนักเตะซูเปอร์สตาร์กลายเป็นเต้าอ้วงหุ่นหมีใครจะน่ารักที่สุดไม่ต้องรอช้าไปดู มาเริ่มที่คนแรกกับลิโอเนลเมสซี่เป็นไงน่ารักนะ แล้วมาต่อที่สุดยอดกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนเป็นไงจ้าแฟนสเปอร์ถูกใจไหมและแฟนแมนยูหลายๆคนยังคงคิดถึงกับพอลป็อกบาเป็นไงจ้าโอเคนะและเมื่อเนย์มาร์จูเนียร์อ้วงอ้วงสายหมีก็น่ารักนะเพื่อนๆว่าไง และเขาคือกองหน้าที่ถล่มประตูแบบยับยับกับคาริมเบนเซม่าบังเบนนั่นเอง และอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นแฟนเยอะมากนะครับหลวงพี่เด เด เค อาร์ นะครับผมเวลาหุ่นหมีตาอ้วนก็น่ารักอ่ะและนี่ก็ครึ่งทางนะครับผมยังเหลืออีกหลายคนมากๆนะ แต่ถ้าขอคั่นแป๊บหนึ่งนะครับผมขอบคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะและนี่คือผู้ติดตาม ห้า คนล่าสุดในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมยินดีต้อนรับนะจ๊ะแล้วก็มาต่อที่ฮาแลนด์นะครับผมถึงจะเป็นเต้าอ้วนน่ารักหุ่นหมีแล้วแต่ก็ยังดูโหดๆอยู่นะ และไม่รอช้าผมรักเขากับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมผมโคตรชอบเลยน่ารักเนอะแฟนๆลิเวอร์พูลว่าไงผมว่าน่ารักมากอ่ะและแฟนท่านประธานผมจัดให้ดูคลิปอยู่แล้วนะครับผมเป็นไงน่ารักมากนะเออแบบดูตุ้ยนุ้ยหุ่นหมีแบบน่ารัก และคนสุดท้ายกับ ซี อาร์ เซเว่น ขาดไม่ได้เลยนะครับผมและแบบเอ้นี่คิดว่าผมจะอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยทำทุกคลิปเลยแต่มันก็ขาดไม่ได้นะจัดไปซูเป็นไงครับพี่โดถึงแม้จะเป็นเต้าอ้วงหุ่นหมีแต่แกก็ยังดูแบบขรึมๆอยู่นะเอ้ยหล่อนะเท่นะเป็นไงแฟนพี่โดชอบเปล่าเรียบร้อยครบสิบคนแล้วนะครับผมและใครเป็นเต้าอ้วงหุ่นหมีน่ารักที่สุดในใจคุณในคลิปนี้พิมพ์มาบอกด้วยนะจ๊ะอย่าลืมพิมพ์มานะแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงได้ก็เทสได้เพิ่มเติม ใครน่ารักที่สุด พิมพ์มา